อาเก๋ไก๋จ๋ากับภาพยนตร์เรื่องแรกเนาะบั้งไฟสไลเดอร์ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็โมบั้งไฟสไลเดอร์นะคะ
ยากไหมคะ
สนุกค่ะมวนมวนๆค่ะ มาเบิ่งกันเยอะๆด้วยค่ะ
อ่ายากยังยากไหมครับสำหรับเรื่องนี้ยากง่ายไงบ้าง
หนูมองกล้องไหนดีส
อ่ามองกล้องนี้เลยลูก่
อาจะเอ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ หนูก็มันยากคนละแบบกับงานที่หนูเคยทำคือหนูทำ YouTube ไลฟ์สไตล์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นแบบเราต้องมามี character ใส่ในตัวตัวของเราคือโมใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแบบ มันสนุกอะค่ะสำหรับหนูอะอืมไม่ยาก
ตอนแรกที่รู้ว่าเป็นนางเอกเรื่องนี้แล้วก็รับบทเป็นโมเนี่ยตอนอ่านบทเนี่ยรู้สึกไงคะ
ตอนอ่านบทล่ะคะ ก็ตอนอ่านบทเป็นภาษาไทย แต่เวลาต้องพูดต้องพูดเป็นภาษาอีสาน เราก็จะรู้สึกว่าจำอะจำบทไม่ยาก แต่ว่าจะพูดเป็นภาษาสำเนียงเขาอะเราจะต้องฝึก เพราะว่าเหมือนฝึกกับฝึกออกเสียงเพลงอะไรเงี้ยเวลาเราจะร้องเพลงใช่ไหมคะเราก็จะต้องมีเมโลดี้ของมัน
ค่ะ อันนี้แบบเขาเรียกว่า take บ่อยไหมเวลาตอนมา
เดี๋ยวโทษนะคะพี่ตากล้องหนูบังไฟเอเนสยกไป
อ่ะเอาใหม่
โอเคค่ะพี่ว่า
ยากไหมคะเขา
มันมีแบบว่าตอนที่แบบว่า
ไงคะ
take บ่อยไหม
ตอนที่เราพูดภาษาอีสานแล้วแบบเอ้ยพูดแบบเอ้ยยังไม่ได้ยังเพี้ยนอยู่อะไรเงี้ยมีไหม
มีค่ะ ก็มีในกองก็เราฝึกซ้อมแล้วนะคะ ทุกคืนเราจะฝึกซ้อมเพราะว่าพี่ๆเขาจะเรียกมาซ้อมกัน ใช่เหมือนแบบซ้อมกว่าก่อนจะเข้าฉากเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
จำบทสักท่อนหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออที่แบบ
เออสักต้นอ่านชื่อชื่อชื่อหนังเลย
เอาท่อนนี้เลยค่ะผู้กำกับชอบเอา
ชื่อหนังเลย
อ่าอ่า
ชื่อหนังนะคะ
ไม่ไม่ท่อนหนึ่งที่ท่อนพูดกับชอบอ่ะ
อ่า
สู้ทั้งที่ยังบ่พร้อม ดีกว่ายอมทั้งที่ยังบ่แพ้เด้อเจ
โอ
อืม
อืม
หน้าไปหมด
เหมือนแบบ เจเจเขาจะยอมแพ้แล้วอะแต่เราแบบไม่ได้นะเจ เราต้องสู้ตอนนี้เรายังไม่ได้แพ้เลย ต้องไปสู้
แล้วอย่างพอเรื่องนี้ก็ได้ร่วมงานกับอ่าอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นไงคะ
ใช่ พี่มาริโอโจ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใช่
เป็นไงคะร่วมงานกับน้องเขา
เป็นยังไงบ้างสองคนนั้น
คะก็ตามสไตล์ character ของเขาอะแต่ว่าตัวจริงของพี่มาริโอเขาน่ารักมาก คือเขาจะเป็นแนวแบบปล่อยค่อยๆปล่อยมุกนิ่งๆ
ค่ะ
ใน TikTok เขาจะเล่นใหญ่ เขาจะบอกว่ามีแบบเล่นใหญ่แต่งหญิงอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ในเรื่องนี้พี่เขาก็ได้แต่งหญิงเหมือนกัน แต่ว่าตัวจริง
ค่ะ
ๆ เวลาแบบ cut อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าแบบนิ่งๆ จะนิ่งๆ จะมีแบบปล่อยมุกแซวๆนิดหน่อย
เมื่อกี้เหมือนโดนเมาส์อะไรอย่างเงี้ยเขาเมาส์เราอะไรอย่างเงี้ยเราเมาส์เมาส์เขาหน่อยไหม
ใช่เราเมาเขาหน่อยเขาคืนหน่อย
เมาอะไรนะคะ
มีใครแสบสุดเลยเขาเมาส์เราในกองอะไรอย่างเงี้ย
เออแสบสุด
แสบกับหนูก็เบตาดีนแล้วล่ะค่ะ
อย่างมีคนหนึ่งเขาบอกว่าแบบเฮ้ยเราพูดพูดตลอดเลยในกอง
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ เราก็ต้องพูดได้แบบว่าระบายออกมาบ้าง ถ้ามันเก็บไว้มันก็จะแบบระเบิดค่ะในใจ
อย่างอย่างอะไรมันเป็นเสน่ห์ตอนที่อยู่ในกองด้วยกันกับน้องๆนักแสดงกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราเสน่ห์ในกองนะคะ เหมือนเราได้เจอเพื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือว่าจะเป็นแบบอ่ะน้องบิ๊กอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเวลาเราคุยกัน เราก็จะเราอาจจะไม่ได้แบบพูดภาษาอีสานตลอดแต่ว่ามันก็ต้องฝึกในในนั้นนะคะ ก็จะมีช่วงที่เราได้คุยกันอะได้ฝึกไปด้วย เหมือนเพื่อนได้คุยกันใช่
อย่างนี้ภาพยนตร์จะ on สิบสองแล้วเตรียมขึ้นแท่นนางเอกร้อยล้านด้วยไหม
นางเอกร้อยล้านเหรอคะ
ยังไงถ้าเราได้หนึ่งร้อยล้านแล้วเราได้ฉายานี้นางเอกร้อยล้าน
เออถ้าเราได้มี
ก็คือหนูคำนวณค่ะ
เก๋ เก๋ไก๋สไลเดอร์นางเอกร้อยล้านของวงการบันเทิง
เก๋ไก๋สไลเดอร์นางเอกร้อยล้านคือหนูคำนวณแล้วนะคะพี่คือถ้าแค่หนึ่งเปอร์เซ็นของผู้ที่ตามหนูอ่ะก็โอ้ยก็ก็รู้สึกว่าชุ่มกระชวยหัวใจแล้วค่ะ
อ่า
เออ
เพราะว่าหนึ่งล้านคนนะคะหนูหนูมีผู้ติดตามสิบห้าล้านจุดแปดใช่ไหมคะ ถ้าหนึ่งล้านคนเนี่ย
ค่ะ
ก็เข้ามาดูสักประมาณนะคะค่าตั๋ว
สิบเปอร์เซ็นต์สิบล้าน
บัตรร้อยหนึ่งก็เป็นร้อยล้านได้แล้ว
อ่า
คำนวณไวไหมคะ
คำนวณไวมาก
คาดหวังไหมคาดหวังไหมแบบ
ถูกหรือเปล่าเนี่ยพี่กดเครื่องคิดเลขหนูหน่อยคำนวณถูกหรือเปล่า
ไม่เราคาดหวังแบบว่าเฮ้ยเราต้องเป็นนางเอกร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ก็หวังให้ทุกคนมาชมภาพยนตร์เรื่องบั้งไฟสไลเดอร์จะได้ไปถึงร้อยล้านด้วยกัน
เออฝากบอกแฟนคลับ
แล้วระหว่างเก๋ไก่ระหว่างความเป็นดารากับความเป็นยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
มันมีความยากความต่างกันยังไงเพราะตอนนี้เราก็เป็นดารานะ
เนี่ยยากตอนเนี้ยมายืนสัมภาษณ์เนี่ยเพราะว่าหนูยูไม่ยู
เออ
หนูต้องฝึกมาให้ชินลูก
ทูบไม่ต้อง ไม่ต้องมายืนสัมภาษณ์แล้วก็แบบว่า อะไรผิดพลาดเลยเราตัดต่อได้ แต่ตอนเนี้ยคือแบบอะไรหนูพูดผิดพลาดที่ไปตัดต่อให้หนูได้ไหม
อืม สดสด
ไม่ดูเขินไหมดูเขินไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออดูเกินเนาะ
หนูก็ต้องพยายามทำตัวแบบกลืนกลืนกลมกลืนกับ
เราเป็นนางเอกแล้วนะเราเป็นนางเอกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมหนูก็ยังรู้สึกหนูก็คือเก๋ไก๋สไลเดอร์มาอยู่ในโรงภาพยนตร์
เออ
เออแล้วเราคิดไหมเก๋ไก่ว่าวันหนึ่งเออชีวิตเราจะได้มาเป็นนางเอกหนังอะไรเงี้ย
ค่ะ คือเคยมีในจินตนาการแต่มันก็เลือนลางไปแล้ว <laughs> แบบตอนนั้นเราคิดแค่ว่าเราทำงานอะไรก็ได้ที่แบบมันเป็นอาชีพที่แบบสามารถเลี้ยงดูเราได้ แล้วก็แบบคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดถึงแบบว่า ฉันจะต้องมาเป็นให้ได้เป็นให้ได้ ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น จินตนาการเอาไว้ว่าอยากเข้าวงการ แต่พอมันไม่ได้
จริงๆชอบไหมชอบไหม
ก็สนุกดีค่ะ แต่ว่าพอไปทำออนไลน์แล้วก็เออก็สนุกดีเหมือนกัน แล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาก็ก็เป็นเรื่องที่ท้าทาย
อย่างนี้สมมติว่าถ้ามีงานละครหรือว่าแบบงานช่องติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รับไหมครับพร้อมไหมครับ
หรือว่ามีแล้วมีไหม
ยังไม่มีค่ะ
ไม่ถ้าแบบงานละครอะไรอย่างเงี้ยช่องช่องใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ดีนะคะ เป็นโอกาสของเราใช่
อย่างนี้พอเราเป็นนางเอกเราก็ถ้ามีช่องใหญ่แล้วเราจะหลุดความเป็นยูทูบเบอร์ของเราด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิคะเพราะว่านางเอกเขาก็ต้องแบบทำอะไรก็ต้อง
คลิปลุกใช่ไหมเออ
ใช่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 หนูก็อยากเป็นนางเอกในหัวใจทุกคนเหมือนกันแต่ว่า
เออ
เรา keep look แล้วเราแบบมันชอบหลุดอ่ะ มันชอบหลุด look อ่ะแบบไม่รู้ทำไมหนูต้องไปเรียนปรับบุคลิก
แต่จริงๆ FC เราเขารอดูเรื่องนี้เยอะมากเลยนะเก๋ไก๋ใช่
ใช่ไหม จริงใช่ไหมจริงเหรอรอดูเยอะเลยเหรอโอ้ยขอบคุณมาก มาดูกันเยอะๆนะ
อ่ะอยากให้ฝากอยากให้ฝากให้คนมาดูเรื่องนี้หน่อย
ค่ะก็
อ่ะฝากหน่อยค่ะ
ก็อยากฝากนะคะ ภาพยนตร์เรื่องบั้งไฟสไลเดอร์นะคะ วันที่ 12 พฤษภาคมนี้ หรือว่าวันนี้ที่ทุกคนได้ดูอาจจะเข้าโรงแล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นี่เอง ก็มาเบิ่งกันเยอะๆเด้อจ้า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้กลางออก หรือว่าจะเป็นเพื่อนบ้านก็มาดูได้นะคะ มีโรงหนังที่เมเจอร์ที่ที่ที่ทางอีสานเหมือนกัน ก็น่าจะได้เป็นภาษาเพื่อนบ้าน ก็น่าจะได้กลุ่มเพื่อนบ้านมาดูด้วย
โอเค
กระแสตอบรับดีค่ะ
ถามสถานะหัวใจไหม
คะ
ขอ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 อัปเดตสถานะหัวใจของเก๋ไก่หน่อยหลายคนอาจจะแบบเออยังโฟกัสอยู่ว่าตอนนี้เอ๊ะคือยังไงบ้างสถานะหัวใจของเราจ้ะ
สถานะหัวใจ ตอนนี้โรคหัวใจกำเริบเลิบ ถามถึงสถานะใช่ไหม
จ้ะ
ก็ ก็มีคุยบ้างไม่คุยบ้าง มีคุยคุยอยู่ค่ะ ตอนนี้ใช่
หมายถึงว่ามีคนคุย
หมายถึงมีคนคุย
มีคนคุยใช่ บางทีอาจจะไม่ใช่คนคุยกับเราก็ได้แบบ
แต่จริง ๆเราก็เปิดโอกาสให้หลาย
อะไรนะ
ๆ คนเข้ามาใช่ไหม
เออเข้ามาใช่ไหม
เพราะจริง ๆ พอเราคือคนดังหลายคนก็อยากจะจับตาเรื่องส่วนตัวเรา เรื่องความรักเรา อะไรอย่างเงี้ย
หนูแบบไม่ค่อยพูดเนาะแบบไม่ค่อยแบบเชิญเออมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พยายามแล้วแต่ก็ไม่มีใครเข้ามามาคุย แต่ว่าก็ถ้าถามว่าตอนนี้มีคนคุยไหม
อย่างงี้พอวันหนึ่งเราจะเปิดตัวในช่องเราเลยไหม อะไรอย่างเงี้ย ว่า เฮ้ย นี่ คนคุยนะ หรือว่าแฟนเรานะ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ต้องดูดูไปคุยไปอะไร หนูคิดว่าถ้าตอนเนี้ยทำคลิปทำคอนเทนต์ทำงานทำกับเพื่อนๆได้หรืออะไรได้ไม่ได้แบบ อยากให้โฟกัสว่า เออ เราจะต้องให้ใครมาเปิดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหนูอยากทำงานมีเพื่อนๆมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้โฟกัสไปที่ทางแบบ เราจะต้องมีแฟน เพราะว่าเอ้ยไม่รู้ว่าไง เพราะก่อนหน้านี้ก็คือ เราเคยทำงานเป็นคู่รักเป็นแฟนทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้พอเราแยกย้ายกัน
ค่ะ
เราก็แบบว่าเป็นเพื่อนทำงาน เราก็รู้สึกว่าเออการทำงานกับเพื่อนอะมันมันน่าจะ work กว่า
มีมุมมองในเรื่องการทำงาน โตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเดิมไหม หลังจากที่แบบว่า เฮ้ย หลายคนก็โฟกัสเราในเรื่องความรักด้วย อะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากทำอะไรก็ทำอะค่ะแบบ ไม่ได้แบบคิดว่าแบบว่าต้องต้องเราต้องโตกว่านี้หรืออะไรต้องต้องกว่านี้เพราะว่าหนูเคยคิดแล้วว่า ฉันจะต้องโตฉันจะต้องเก่งฉันต้องดีกว่านี้อะไรเงี้ย แต่มันทำแล้วมันเครียดมันกดดัน เราก็ต้องแบบทำในสิ่งที่เราถนัดแล้วเราชอบแล้วเราทำแล้วมันมีความสุขอะไร
มันมีคอนเทนต์อะไรในช่องที่ยังไม่เคยทำแล้วอยากทำไหมคะ?
ใช่ คอนเทนต์ในช่องเอ่อคอนเทนต์มีหนูมีเต็มหัว อยากทำแบบว่า ไม่ว่าจะเป็นแบบทำการเก๋ไก๋การช่างการทำอะไรแบบทำอย่างเช่น อยากจะทำเก้าอี้อันหนึ่งหรือว่าอยากจะทำประตูรั้วอะไรเงี้ยเราทำเองได้เราแบบไม่ต้องไปซื้อไปทำอะไรแบบ อยากทำอะไรที่มัน DIY ที่มันแบบว่า เราเราทำได้เองอะเราอาจจะไม่เชื่อว่าเราทำได้ แต่มันสนุก ใช่แต่แต่มันสนุกว่างานที่แบบมันได้ทำอะไรเป็นของของเราเอง
ส่วนตัวเราชอบงานพวก DIY เขาเรียกงานช่างนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ต้องเดียววัน
ใช่เพราะว่าหนูชอบทำคลิปเกี่ยวกับแบบสร้างสร้างบ้านสร้างอะไร เวลาเราเข้าไปดูในอ่ะอย่างเช่นเราไปดูใน Pinterest อะไรอย่างเงี้ยที่มันมีแบบรูปภาพเราเห็นแล้วเราก็เกิดไอเดียเรารู้สึกช่วงนี้ทำบ้าน
ค่ะ
อยากแบบลองทำมาแต่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเราชอบดูอ่ะ เราชอบดูเราก็อยากทำ
ดูแล้วก็หยิบมาทำแล้วปรากฏว่าทำแล้วคนก็ชอบในช่องเรา
ใช่ค่ะใช่
โอเค
โอเค ขอบคุณเก๋ไก่ค่ะ
โทษนะคะเก๋ไก่
จริงๆไอช่วงที่มันพีคที่สุดก็คือตอนไอ้นี่ใช่ไหมพี่ถามเรื่องหัวใจเนี่ยใช่ไหม
นั่นแหละ
คือที่มันพีคที่สุดไอ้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 ที่
นั่นแหละช่วงนี่แหละนักข่าว
ก็ไม่รวมก็
ไอ้ที่แบบว่า
ก็รอช่วงนี้แหละเก๋ไก่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รวมถามเธอนี้ใช่ไหม
อ๋อไอ้ที่ถามแบบว่าชอบช่วงนี้ทำอะไรคือคนกดข้ามแล้วแต่พอเวลาคนถามเรื่องหัวใจก็คือคนหยุด
แล้วเวลาพาดหัวก็พาดเรื่องหัวใจเท่านั้นแหละ
เพราะเรื่องหัวใจเพราะคนจะได้เข้ามาดูเยอะ
เดียว
อ๋อเหรอ
เก๋ไก่มองกล้องพี่หน่อย
มันพีคสุดใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่รวมก็ก็ถามเธอประเด็นนี้ใช่ไหมล่ะไม่รวมมัน
หนูโดนใหม่เลยตอนนี้
กล้องนี้ด้วยนะจ๊ะทักทายได้คลิปวิดีโอ
เก๋ไก่พี่ขอรูปคู่รูปหนึ่งสิ
ๆเก๋ไก่เดี๋ยวพี่ขออัพวิดีโอสั้นๆแป๊บนึง
ได้เลย ขอบคุณมาก ได้เลยพี่
โอเค อ่ะเชิญชวนค่ะ เชิญชวน
อะไรนะคะ
FC
ติ่งบันเทิง
ค่ะ
ค่ะ พี่พี่ๆติ่งบันเทิงน้องๆติ่งบันเทิงนะคะ อย่าลืมมาดูบั้งไฟสไลเดอร์กันด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย